บ้านสองชั้นออกแบบเป็นฐานแผ่ได้ไหม คุณรับได้ไหมที่บ้านคุณจะทรุดตัว ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์เกี่ยวกับการก่อสร้างหรือเทคนิคดีๆ ให้กดไลค์และกด See First บนช่องทาง Facebook ส่วนช่องทาง YouTube ให้กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา แล้วเจอกันนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในการก่อสร้างเนี่ยบ้านอ่ะโดยทั่วไปอ่ะเขาจะฝากน้ำหนักไว้ที่เข็มนะครับความหมายนะเข็มกับฐานรากเนี่ยเป็นตัวรับน้ำหนักบ้านทั้งหมดใช่ไหมครับให้มองเหมือน เหมือนกล่องกล่องหนึ่งอันนี้คือตัวบ้าน นะอันนี้คือตัวบ้านสมมุติเนี่ยผมวางวางบ้านผมอ่ะไว้กับอ่าอะไรก็ตามที่มันเป็นดินปรากฏว่า เราวางบ้านลงไปนะทีนี้ดินอ่ะมันก็นิ่มโดยโดยทั่วไปดินเมืองไทยอ่ะโดยเฉพาะเมตรแรกสองเมตรแรกมันนิ่มอยู่แล้วนะครับ มันก็จะลงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยใช่ไหมถ้าสมมุติไม่มีฐานรากถามว่าบ้านจะแตกจะทรุดไหม ก็มีโอกาสแต่ก็ไม่เสมอไปนะครับขึ้นกับอะไรรู้ไหม ข้างล่างเนี่ยมันจะมีคานคอดินใช่ไหมถ้าคานคอดินเรามันใหญ่พอแข็งแรงพอมันจะไม่แตกนะแต่ว่ามันจะจมแต่ว่าจะจมเอียงข้างไหนเนี่ยอันนี้อยู่ที่ดวงคุณแล้วก็คือความหมายคือในบ้านเนี่ยเราต้องไปเปิดบ้านดูว่าเอ้ยในบ้านเนี่ยสมมุติถ้าถ้าเราทำเป็นเป็นที่เก็บของนะไม่ว่าจะเป็นอ่าเก็บอะไรก็ตามขายของออนไลน์เก็บเครื่องสำอางหรือว่าไปเก็บไอ้พวกเครื่องจักรหนักๆหนักหลายตันอย่างเงี้ยสมมุติเราไปเก็บเก็บมุมนี้ของบ้านเนี่ยบ้านมันจะเอียงครับมันจะเอียงอย่างนี้เลยใช้ไปใช้มามันจะเอียงแต่ถามว่าแตกไม่แตกมันอยู่ที่ว่าโครงสร้างเราแข็งไหมบางคนหูเหล็กเสริมอย่างดีแต่ว่าไม่มีเข็มเนี่ยถามว่าแตกไหมมันจะไม่แตกแต่มันเอียง นะมันอาจจะเอียงอย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ ถ้าให้ดีนะครับควรจะถ้าถ้าเป็นผมนะผมแนะนำนะผมทำบ้านนะผมจะมีเข็มเสมอนะผมไม่อยากจะ ให้มันไม่มีเข็มนะครับดังนั้นเนี่ย คือตอบอย่างนี้ครับคือฐานแผ่ทำได้ไหมก็คือเป็นการลงเข็มสั้น ที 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 ลงไปเยอะๆนะเพื่อกระจายน้ำหนัก สำหรับบ้านพักอาศัยทำได้นะครับแล้วก็บ้านอันเนี้ยถ้าเป็นบ้านเดี่ยวๆที่ไม่ได้มีการเชื่อมต่อกับอาคารหลักอะไรที่มันมีเข็มยาวเข็มยาวอันเนี้ยทำได้เลยนะครับไม่มีปัญหาแต่ว่าการทรุดตัวก็ยังคงมีบ้างนะครับ